สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆนาๆทุกท่านครับผม มื้อนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ 8 เดือน 6 ปี 63 ทางค่ายเซียนขืนเมืองสุรินทร์ก็สิได้มารีวิว โปรชุดดักนกกวัก พร้อมรายละเอียดสินค้าก่อนจัดส่งครับผม นี่ครับ ครับเป็นสินค้าก่อนจัดส่งในวันจันทร์ครับผม ทางค่ายเซียนขืนเมืองสุรินทร์ก็ถือโอกาส มารีวิวให้พี่ให้น้องได้ทราบกันครับผมกับเป็น อุปกรณ์ดักนกกวักนี่ฮะอีลุ่มพังพอนไก่ป่าครับผม เนี่ยช่วงนี้หลักๆก็มี เป็นโป้ชุดดักนกกวักครับผมที่ลูกค้าได้สั่งกันเข้ามาหลายครับสิมารีวิว รายละเอียดสินค้าก่อนจัดส่งให้ได้ชมกันครับผมนี่ฮะ เป็นโปรชุดดักนกกวักก็มีกันหลายชุดครับผมที่สิจัดส่งในตอนเสาร์วันที่8นี่ครับ นี่ก็เป็น รายละเอียดสินค้าครับผมที่ทั้งขายเซียนขืนเมืองสุรินทร์ สิได้จัดส่งให้พี่ให้น้องก็ มารีวิวรายละเอียดให้ได้ชมกันครับผมก่อนจัดส่ง หนึ่งชุดนั้นก็มี คืนแขวน 41 บวงครับผม คืนแขวน 41 บวงแบบหมุนไดพร้อมด้วย ลังเก็ตแถมกระดิ่ง2อัน หุ่นยาง1ตัวลำโพงพร้อมด้วย memory ลงหลายเสียงครับผม หรือบ่ว่าจะเป็นนี่ฮะชุดพ่อขาครับผมจะเป็นเอ็นเป็นลังเก็ต นี่ครับ ก็เป็น รายละเอียดก่อนจัดส่งครับผมส่วนนกอีลุ่มก็ นี่ฮะตอนนี้นกอีลุ่มก็เห็ดไก่ซีแล้วแล้วครับผมรอกันอีกนิดนึงครับ ประมาณ1อาทิตย์ เห็ดที่หลายตัวครับผมมา รถสิเชิงนี่ก็20ตัว นี่ฮะทางค่ายเซียนขืนเมืองสุรินทร์ก็ได้มาแจ้งให้พี่ให้น้องได้ทราบกัน นี่ฮะ เรื่อยๆครับผมเพราะว่ารายละเอียด ถ้าสิออกไปแล้วก็ทางค่ายเซียนขืนก็บ่กล้ารับปากครับผมถ้านกบ่แล้วบ่เสร็จ ก็บ่กล้ารับปากพี่รับปากน้องเพราะว่า กลัวผิดพลาด ถ้าจัดส่งบ่ทันก็สิเสียสัจจะก็ รอกันอีกนิดนึงครับผมนก ลงสีแล้วก็สิมารีวิวแจ้งข่าวให้พี่ให้น้องได้ทราบกันครับผม นี่ก็เป็นรายละเอียดใหม่ๆครับผมที่ทางค่ายเซียนขืนเมืองสุรินทร์สิได้จัดส่งในวันที่8 เดือน 6 ปี 63เดี๋ยวมาเข้า เรื่องกัน นะฮะ อีกเดือก็เป็น โปรชุดดักนกกวักคือเก่าครับผมที่ทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ สิได้มารีวิวให้พี่ให้น้องได้ทราบกันครับ ที่อยู่ข้างหน้าท่านนี่ก็เป็นสินค้า ที่นำมาเปิดขายกันแบบ สดๆกันตามวันที่ครับผม ส่วนรายละเอียดหุ่นยางนกกวักนั้น เดี๋ยวมาเบิ่งรายละเอียดเนื้องานกันครับผม เนี่ย รายละเอียดสินค้านี่ทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ก็รับประกันให้กับผมเนื้องานนี่ละเอียดครับเดี๋ยวมาเบิ่ง ตัวต่อไปครับผมนี่ฮะ เนื้องานนี่คัดละเอียดครับผม รายละเอียดสินค้าก็ ให้ภาพนะครับเป็น ตัวอธิบายสินค้าว่าเนื้องานเป็นจังได เนี่ยทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ก็ รีวิวแจ้งกัน ตามภาพที่เห็นครับผมนี่ครับ ส่วนโป้ชุดดักนกกวัก1ชุด 1,100 บาทครับผมค่าจัดส่งด่วนแบบ COD ก็ บวกเพิ่ม100 บาทเบ็ดเสร็จแล้วนี่ฮะลูกค้าที่สั่งเข้ามาก็รอจ่ายเงินอยู่หน้าบ้าน 1,200 บาทครับผมสุดพร้อมใช้ พร้อมต่อพร้อมดัก1ชิ้นนั้นมีนี่ครับผม นี่เป็นอุปกรณ์ชุดดักนกกวักแบบเต็มๆครับผม เดี๋ยวสิให้เบิ่ง นี่ฮะที่อยู่ข้างหน้าท่านนี่นี่ครับผม นี่ชุดพร้อมดักครับ1ชุด เดี๋ยวพามาชมรายละเอียด เนื้องานครับผมนี่ก็เป็นคืนแขวนแบบหมุนไดครับผม คืนแขวนแบบหมุนได41บ่วง นี่ครับ นี่เป็นคืนแขวนแบบหมุนได41บ่วง1ชุดนั้นมีอยู่5ชิ้นครับผม นี่ฮะ6ชิ้นพร้อมลังเก็บเดี๋ยวผมสิมาอธิบาย ชิ้นแรกครับผมเริ่มที่ชิ้นแรกกันเลยก็คือ นี่ฮะลำโพง1ตัวครับผมส่วนลำโพงก็สิมีกัน หลายสีครับสิมี สีดำสีน้ำเงินลายพรางก็แล้วแต่หลอดเนาะครับเพราะว่าสั่งสินค้าไปบางทีก็ได้สีดำติดมานำ สีน้ำเงินมานำ ถ้าการจัดส่ง ถ้าลำโพงลายพรางขาดก็สิเป็นสีดำหรือสีน้ำเงินไปแทนครับผม แต่เรื่องเสียงนั้นรับประกันให้กับผมเสียงดังแน่น นะฮะ หนึ่งชิ้น มีลำโพงหนึ่งตัวครับผม คืนแขวนแบบหมุนได41บ่วงพร้อมลังเก็บ memory ลงให้หลายเสียงครับผมพร้อมด้วยกระดิ่ง2อันนี่ฮะแล้วก็หุ่นยางนกกวัก นี่ก็เป็นชุดพร้อมต่อครับผมนี่ฮะ ชุดโปก็คือเพิ่มเป็นคืนแขวน41บ่วง เพื่อเป็นการบ่เสียโอกาสทางขายเซียนขืนเมืองสุรินทร์ก็เฮ็ด เพิ่มความยาวให้กับผมนี่ครับ ลูกค้าท่านที่สนใจก็ นี่แหละครับหุ่นยางนกกวักที่อยู่ข้างหน้าท่านเป็นรายละเอียด ที่ทางขายเซียนขืนเมืองสุรินทร์ได้นำมาเปิดจัดโปรให้พี่ให้น้องกันครับผม ส่วนนกอีลุ่มนั้น รอกันอีกนิดเดียวครับผมทางค่ายเซียนขืนเมืองสุรินทร์ก็กำลังเร่งมือ รีบเฮ็ดรีบทำอยู่ครับผมเดี๋ยวเฮ็ดแล้ว ทำแล้วก็สิได้ มารีวิวให้พี่ให้น้องได้ทราบกันครับผมสำหรับบางท่านที่สนใจก็ ทักเข้ามาคุยสอบถามมาคุยรายละเอียดกันก่อนได้ครับผมนี่ฮะ ถ้าอีกบ่นานเกินรอทางค่ายเซียนขืนเมืองสุรินทร์ก็สิได้ มารีวิวแจ้งให้พี่ให้น้องได้ทราบกันครับผม นี่ครับชุดคลื่นแขวนที่ สิได้นำมาจัดโปรให้ครับผม รายละเอียดสินค้าครับตามภาพที่เห็นแหละครับผมเดี๋ยวสิมา เพิ่มเติมมาอีกนิดนึงครับผมเพื่อความชัดเจน นะฮะในการซื้อขายสินค้าครับ อยากให้เห็นเนื้องานรายละเอียดครับผมนี่ฮะ ต่อสายหนาโดย PE ครับผมนี่ฮะสายหนา PE นี่ครับ ความสวยความงามความละเอียดก็อยู่ข้างหน้าทันเลยครับผมนี่ฮะสังเกตเบิ่ง รายละเอียดสินค้าขายเซียนขืนเมืองสุรินทร์ได้ครับผม นี่ เพราะว่าทางขายเซียนขืนเมืองสุรินทร์ก็เน้นๆการเปิดขายสินค้าให้พี่ให้น้องก็ตามวันที่ครับผมนี่ฮะ เปิดขายกันตามวันที่ความชัดเจนของเนื้องานก็ให้ภาพอธิบายครับผม นี่ฮะ สำหรับท่านที่สั่งสินค้ามากับขายเซียนขืนตั้งแต่วัน นะฮะวันเสาร์วันอาทิตย์ มื้อนี้ก็เป็นวันจันทร์ครับผมที่ทางขายเซียนขืนเมืองสุรินทร์สิได้นำส่ง สินค้ากับประมาณ สิถึงวันพุธวันพฤหัสครับผมถ้า บางที่บางท่านบ่ใกล้กับวันอังคารก็ถึงแล้วก็ อดใจรอกันอีกนิดนึงครับผมก็ มีเวียกมีงานก็ ทำตามปกติกับผมตัวนี้ก็ส่วนพนักงานเพิ่นสิจัดส่ง ถึงที่กับผมบ่ต้องห่วงบ่ต้องกังวลครับผม นี่ฮะ รายละเอียดสินค้าก่อนจัดส่งก็ รอรับกันได้เลยครับผมนี่ครับ เป็น รายละเอียดสั้นๆที่ทางค่ายเซียนขืนเมืองสุรินทร์ได้ มาแจ้งให้พี่ให้น้องได้ทราบกันเนาะครับผม สำหรับท่านที่ นี่ฮะ ติดตามค่ายเซียนขืนเมืองสุรินทร์อยู่แล้วก็ฝากบอกต่อๆไปนำครับผมสำหรับท่านที่เคยจบงานกับค่ายเซียนขืนเคยซื้อขาย ส่วนสำหรับท่านที่กำลังเข้าชมกำลังเห็นรายละเอียดสินค้า ค่ายเซียนขืนเมืองสุรินทร์ก็อยากเบิ่ง ศึกษาอีกหลายๆคลิปกับผมก็ ง่ายๆกับผมพิมพ์เข้าไปที่อรรถพลช่อทอง ท่านก็จะเห็นหลายๆคลิปหลายๆวิดีโอ ที่ทางค่ายเซียนขืนเมืองสุรินทร์ได้ลงรายละเอียดอื่นๆหลายๆแบบหลายๆอย่างให้ได้เห็นครับผม ส่วนสิสั่งซื้อของนั่นก็โทรหรือว่าเขาขอความ Messenger หรือเขาไลน์มาคุยรายละเอียดครับผม แล้วก็เบิ่งคลิปวิดีโอตามวันที่ครับผมทางค่ายเซียนขืนเมืองสุรินทร์ หลักๆเน้นๆคือการเปิดขายสินค้าตามวันที่ครับผม นี่ฮะ ส่วนโปรชุดดักนกกวักนกอีลุ่ม ก็ได้รับการตอบรับจากพี่จากน้องเป็นอย่างดี ทางค่ายเสียงคืนเมืองสุรินทร์ก็ขอขอบคุณ ทุกๆท่านครับผมว่าสิเป็นพ่อค้าช่างเอ็นช่างลังเก็บห่วงทองเหลืองชุดถ้ำ ก็ขอบคุณไปทุกๆท่านครับผมที่ ให้การตอบรับค่ายเสียงคืนเป็นอย่างดีก็ขอฝาก รายละเอียดเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ